ในส่วนของสารคดีเรื่องสั้น และนายสุรชัยจันทิมาธรจากเรื่องสั้นสารคดี
นี่ไม่ใช่หลินปิง Channel
สาขาที่สามคือสาขาศิลปะการแสดง
ไม่ต้องตกใจครับ
ได้แก่นายควรเทียนรส
คุณไม่ได้ดูผิด
จากดนตรีพื้นบ้าน
นี่คือโดมออนไลน์ Channel ครับ
ชูชาติพิทักษากรดนตรีสากล นางสาวพิสมัย
ก็เป็นประจำของผมแล้วครับ
และละคร
ที่จะมานอนมาร์กหน้า
และนาย
ใส่ที่คาดผมแพนด้าแบบนี้
โทรทัศน์ผู้กำกับนัก
วันนี้วุ่นทั้งวันไม่มีเวลาแม้ที่จะทวีตหรือว่าถ่ายคลิปเลยนะครับ
นะคะจะเข้ารับ
นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของผม
เกียรติจาก
ในวันนี้
ราชสุดา
และคิดว่าคงเป็นคลิปสุดท้ายในวันนี้เหมือนกันนะครับ
พันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะคะเนื่องในวันศิลปินแห่งชาติ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งที่ติดตามโดมออนไลน์มาโดยตลอด
อุปถัมภ์จาก
ถ้าใครติดตามข่าวคงทราบกันดีว่า
ยกย่องเชิด
สิบสี่ กุมภานี้
นายก
โดมออนไลน์แอปพลิเคชันบน บี บี จะเปิดตัวแล้ว
ศิลปินแห่งชาติด้วย
ใครใช้ บี บี อยู่อย่าลืมหามาโหลดกันได้ฟรีนะจ๊ะ
รางวัล
และเดี๋ยวจะมีแคมเปญอะไรสนุกๆ ที่ทางผมร่วมกับ เอ ไอ เอส มาเล่าให้ทุกๆคนฟังขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน
นี้บอกว่าตลอด
เพราะว่า
สามปีที่อยู่ในวงการบันเทิง
ง่วงครับ
ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับนักแสดง
หลินปิงมันก็ยังนอนเลย ผมก็ต้องนอนบ้าง
บอกว่าก็ยังยึดอาชีพนักแสดง
ก็
จนกว่าไม่มีแรงทำงาน
คงเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
ศิลปะการแสดง
มาร์กหน้าเสร็จแล้ว
ใจต่อ
คิดว่าจะขอตัวนอนเลย พรุ่งนี้ต้องเดินทางไปเชียงใหม่
จากน้องหนาค่ะคุณ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการนอนหลับ
นะคะว่าการได้รับคัดเลือก
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เราจะหาเวลาถ่ายคลิปมาให้ดู
สร้างสรรค์ผล
ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย
ตัดต่อวัย